สบายดีพี่น้อง
สบายดี
นี่ ผู้บ่าวโสระยา คนหล่อ ฟาร์มไก่ อันนี้ก็ สาวน้องน้อยน้อง น้องสาวนางฟาร์มไก่เพิ่นเนาะ มื้อนี้สิเริ่มงานมื้อ มื้อแรก หากันมาสองคนพี่น้องเอ้ยขาดอีกสองคน
เออแล้วแล้วไอ้เจกไอ้เจกกับแม่แต่งคือบ่มาพร้อมกัน
อยู่คนละหม้อง
เออแล้วอย่างคือบ่มานำกันคือจะเอา มันเอาเป็นคู่แล้ววะ
บ่ บักแตง
อือ
มันอยากบ่อยากมาปานใด
เออลุงแต่งน่ะยังแบบ แบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนว่าซั่น
อืม ตัวคิดซ่านะกูได้มาเด้อ
เนาะใกล้สิลงละ
แต่ละมื้อตะกี้นั่นใกล้แล้วมือมันที่เท่าไหร่
เพิ่น เฒ่าแก่ว่าลงมืออั่นยี่สิบสามนี่เด้
อืม
บัดแก็บเฮาติมันสิมาลงก่อน จนได้บัดฉีดยาฆ่าเชื้อในเราอีก
ต้องฉีดมันต้องฉีดยาก่อนแล้วจะฉีดยาไว้ก่อน
เออ ฉีดบ่เดี๋ยวรอคำสั่งเขาโทรมา
เอาตัวนั้น
ซักแล้ว ซักแล้ว ก็บ่อยากหอม
อันนี้ก็สาวนางฟาร์มไก่เนาะเพิ่นทักก็ออกมาแต่ห้อง
มันบ่แม่นไอ้โดมอย่าพาว
เพิ่นเตรียมการสิไปเฮ็ดงานได้นี่
ครับ
อย่าพาว
ก็บ่ได้ฟ้าวเนาะ บ่ได้ฟ้าวเด้พี่น้องเอ้ยก็นั่งอยู่เนาะแม่นบ่พี่น้อง
โอ้พระเจ้าน่ะอย่าพาวเขายังไม่ได้ตั้งหลัก
ยังไม่พลาดเลย
กำลังเตรียมการว่าสิไปเฮ็ดงานแล้ว
คันใส่ท้องตีนคือสิตีนบ่ดำ
เนี่ย
ใส่บ่ลง
พากันลองเสื้อ
แล้วก็ซิม
ลองเสื้อไอ้เสื้อใหม่ แต่หากขาดแล้วแหละพี่น้อง
เสือไหมบ่เลย เสือไหม
เสื่อม
เสือไหมนะมุนบ่เลย
เสือเก้า
เจ้าปลาเกือบบุดหมดแล้ว
เก้าพี่น้องเอ้ยตัวใหม่อ่ะ
นะพี่น้องนี่ก็ เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่เนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ทีมงานใหม่พี่น้อง มาลองตัดหญ้าเบิ่ง หญ้าก็ หลายหลายพี่น้อง ทีมงานตัดหญ้าครับพี่น้อง ทีมงานตัดหญ้าทีมงานตัดหญ้า โอ้ สาวนางฟาร์มไก่เพิ่นกับสาวน้อยเพิ่น กำลังนั่งเบรกพักเบรกพี่น้อง พักเบรกกินน้ำเย็น เดี๋ยว อีกสัก สองสามนาทีก็ เริ่มงานต่อพี่น้องพักเบรก นี่ห้องเจนพี่น้อง เครื่องปั่นไฟครับเครื่องปั่นไฟพี่น้อง เครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวมาดูน้ำกันพี่น้อง มาดูน้ำกันห้องเจน ก็คือห้องเครื่องเครื่องปั่นไฟเนาะ นี่พี่น้อง นี่มองพาพี่น้องมาเบิ่งมอง มองสตาร์ท เวลาไฟดับเนาะ เออ ช่างตัดหญ้าเรา ไปดูช่างตัดหญ้าสิ เฮ้ยโซ ดับบ่ โอ้ดับแล้ว นะพี่น้องตอนนี้ก็พักเที่ยงเลยเนาะ พักเที่ยงกันเลย แล้วกำลังขึ้นมานั่ง สเมื่อยเดี๋ยวสิกินข้าวเนาะพี่น้องมากินตำหุ่งน้ำกันเด้อมานี่ ตอนเที่ยงเนาะตำหุ่งแซ่บๆพี่น้อง สาวนางฟาร์มไก่เพิ่นกำลังปอกบักหุ่ง สิยำบักหุ่งตำอยู่เนาะ เนี่ยเพิ่นกำลังเตรียมอยู่
นิวบัดดีพี่น้อง
นี่สาวนางน้อยเพิ่นกำลังเซาเมื่อยกินน้ำโค้กอยู่
กินน้ำโค้กกินต้นไม้ อันโค้กมื้อเช้ามึงไม่ได้กินมาตรวจมึงเอาไปไว้
นี่นี่นี่บักหุ่งเพิ่นกำลังตำบักหุ่ง
กิน
กำลังสับบักหุ่งอยู่เนาะยังบ่ได้ตำ
กินแม่หมักเขียดนะในหันนะ มามา
เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันเซาเมื่อยซ้ำพี่น้องปอกบักหุ่งหาก็เลิกงาน เดี๋ยวมากินตำหุ่งแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
มันสั่งเอาเอง
เพิ่นสิสับบักหุ่ง
สวัสดีพี่น้องกินตำบักหุ่งเด้อมานี่เด้อ สี่ไร่บ่ได้ขาด
อันนี้ก็น้องสาวสาวนางฟาร์มไก่เนาะเพิ่นมาเฮ็ดงานนำเอื้อยเพิ่น
ถ่ายถ่ายกันเบิ่งเองอะนะ
ทีมงาน
สี่ไร่บ่ได้ค่ะสี่คน
บ่ลุกแน่นอน เอาไปกดไลค์ให้กูแน่ ชีโช
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมได้เบิ่งแล้วกะ
พอแล้วพอพอแล้วซ้ำ
กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้วซ้ำนี่แล้วปิดไว้แล้วก็บัดตำบัดกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดตำแล้วชาวนางเพิ่นน่ะเพิ่นยังสิมา พากินนำกันว่ายังแซ่บส่ำใดเพิ่นสิตำแบบว่าเผ็ดๆ
มันสิเป็นรองเท้าสำหรับ
มาพี่น้องมา
มาเด้
ตำบักหุ่งแล้วเลย
อมาเด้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 อ
นะ สาวนางน้อยเพิ่น
สวัสดีพี่น้องกินตำมะฮงเด้อมามา
อืม
แซ่
แบบครับ
บแซ่บ
เข้มเข้ม
แซ่บแซ่บพี่น้องมามา
จำบังหุงบ้านเราต้องกินครับอันนี้ ทำไมต้ม
นี่พี่น้องนี่ อ่าเถิงเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเห็นเนี่ยผักกระถินพี่น้องคุย
ตำแบบบ้านนอกตำแบบบ้านๆพี่น้อง
เราจะได้เห็นหน้าสาวนางเพิ่น
โอเคมามากินน้ำกันพี่น้องพอ
อันนี้ก็
ถ่ายครับ
โซลยาเนาะ นะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา
มืดนะฮะผ่านดาวแซงขึ้นนะ มืดนี่
แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆจักบาทพี่น้อง
ครับ
ผักตอนเที่ยงเนาะ
ยังไม่ยังไม่ยอมปิดยังไม่ยอมปิด
แดดร้อนๆมาเข้าห่ม กินตำสมกันพี่น้อง
ยังไม่ยอม
อ๋อ
อืมเนาะ คำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งจักบาทด้วยฮะ
คุยโซ
ลอง ลองดูโซลองดู อืม น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย
มา อืม
คุณน่ะ
มันต้องกินกับหมูทอด
อีหลีเด้อ
ไอ้โล่งโอ้ย
เอาคำใหญ่คำใหญ่พี่น้อง มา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 กินน้ำกัน แล้วมันแซ่บเราก็เดียดให้เพิ่นว่ะ
พอพอ
เนี่ยมีหยังเลยพี่น้อง ผักกระถินนะพี่น้อง ปลาทอดหูหมู
เสียบักผูก พอละผูก
มามามาพี่น้องมา
เจ็บลี
จุดจวดจักบาทพี่น้องจุดจวด
เอาช่วงเขาเอา นิดเดียว เขาเจ็บมากเลย
มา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 พี่น้องมา มากินส้ม
ไปนะปิดให้เขาแน่
กินส้มบักยมพี่น้อง
มาแล้วพวก
นี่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 
เมนูแปลก
แปลกแปลก
อ้าวกินให้พี่น้องบ้างเนี่ย จะคำสองคำเนี่ย
โชมาสด
มาสมกินแล้ว จวดจากบาทด้วยฮะ
เด้อพี่น้องเด้อ
เอาใส่คำเดียวไปเลย
บาท
เด้อ
อื้อหือ น้ำลายหก จุดจวดจุดจวดพี่น้องมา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  สุดยอดสุดยอด